ได้ขอนำทุกท่านนะครับเข้าสู่พิธีเปิดนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ต้องขออนุญาตได้แนะนำ ครับขอเสียงปรบมือเป็นการต้อนรับนะครับ ท่านต่อไปนะครับ ท่านสจเทวาทองอำพลครับ ท่านสมาชิกสภาจังหวัดชุมพรครับ ท่านต่อไปครับ นายวิบูลย์ศักดิ์โพธารสครับ ท่านรองนายกเทศมนตรีเมืองชุมพรครับ ท่านต่อไปครับ นายกมลเรืองตระกูลครับ ประธานหอการค้าจังหวัดชุมพรครับ
ท่านประธานหอการค้าท่านประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ท่านนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยว ท่านดร.วิภารัตน์ ดีอ่องนะครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติแล้วก็คณะทุกๆท่านนะครับที่กรุณาให้เกียรติจังหวัดชุมพร แล้วก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างมากๆนะครับที่ท่านกรุณาสนับสนุนท่านอาจารย์พิสิทธิ์ มิตรเกื้อกูลนะครับท่านนายกสมาคม กีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับนะครับที่ ทำให้เกิดกิจกรรม ดีๆขึ้นที่จังหวัดชุมพรเป็นครั้งแรกนะครับซึ่งไม่เคยมีมาก่อนนะครับที่มีการนำโดรนถึง จริงๆบอก300
นายสุรินทร์เหล่า พัทรเกษม ประธาน YEC นายนครินทร์จันทโพ และพันเอกประสิทธิ์ ชาญเลขา สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ มีนโยบายที่มุ่งส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาด้านการศึกษา การพัฒนาด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในการสร้างนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ เพื่อให้เกิดนวัตกรรมที่หลากหลายและเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศ ในการนี้สมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและรุ่นครับ ซึ่งเป็นผู้นำด้านการพัฒนาเทคโนโลยีเกี่ยวกับโดรนในประเทศที่ประสบความสำเร็จในการคิดค้นและพัฒนาซอฟต์แวร์ สั่งงานโดรนแปรอักษรที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศรวมทางในภาคใต้จำนวน 4 จังหวัดนะครับ ชุมพร จังหวัดตรัง จังหวัดภูเก็ต และสุราษฎร์ธานี
ท่านประธานหอการค้าจังหวัดชุมพร ท่านนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดชุมพร ท่านประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดชุมพร ท่านประธาน YEC นะคะ และรวมถึงท่านรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 44 พร้อมด้วยคณะผู้ทรงคุณวุฒิจากวช.นะคะ ท่านพลเอกกนก พุ่มม่วง ท่านพลเอกวินัท ณ สุวรรณ ท่านรองอาจารย์ดร.ณัฐวุฒิ เทเปวา ท่านดร.ปริยา สมุทรสาคร ท่านการวิจัยแห่งชาติวช.นะคะ เป็นหน่วยงานราชการระดับกรมอยู่ภายใต้กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ภารกิจสำคัญอันหนึ่งก็คือในเรื่องของการส่งเสริมในเรื่องผลิตกรรม นวัตกรรมเพื่อให้เกิดการใช้ประโยชน์ให้กับ ในส่วนของระดับทั้งภูมิภาคนะคะระดับประเทศแล้วก็ในส่วนของเยาวชนที่จะเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องนะคะและก็มีส่วนส่งเสริมในการที่จะใช้ประโยชน์จากผลิตกรรมและนวัตกรรม
ท่านคณะเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้กรุณาให้เกียรติจังหวัดชุมพรทำกิจกรรมที่มีโอกาสมีการแสดงบินโชว์ต่อไปนะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับแล้วก็สุรินทร์พัฒนเกษมนะท่านประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและทีมงานนะครับแล้วก็ท่านประพล ลึงตระกูลนะครับที่สนับสนุนกิจกรรมการบินโดรนจำลองและการแปลอักษรจากชุมพรเป็นที่รับรู้ไปในวงกว้างมากมายนะครับโอกาสนี้ก็ขอบคุณทุกท่านและคณะด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ
สหไทยและก็มีโดรนแปรอักษรที่มีการให้การสนับสนุนต่อเนื่องมาหลาย รุ่นแล้ว ในภูมิภาคภาคใต้เนี่ยถือว่าเป็นในแผนงานคุณลักษณะดีลักษณะพิเศษเช่นเดียวกันที่ภูมิภาคอยู่กับชายฝั่งทะเลให้ความรู้การใช้ประโยชน์ในเรื่องของโดรนมากกว่าเฉพาะในเรื่องของโดรนแปรอักษรด้วยก็คือได้มีการเชิญผู้ที่จะปฏิบัติหน้าที่วช.เองก็ได้มีโอกาสลงพื้นที่จังหวัดชุมพรและใกล้เคียงอยู่บ่อยครั้งในช่วงปีที่ผ่านมาก็ได้มีโอกาสติดตามท่านรัฐมนตรีว่าการ กระทรวง
ที่เคารพสักการะของพวกเราชาวชุมพรนะครับ หลังจากที่ท่านมอบเสร็จสิ้นนะครับ ก็จะมีกิจกรรมในส่วนของพิธีเปิดนะครับ เป็นการแสดง ครับและขอเรียนเชิญผู้มีเกียรติทุกท่าน จะ ได้เรียนเชิญท่านประธานนะครับได้สัมผัสกับ ท่านประธานจะสัมผัสที่ลูกแก้วนะครับ ก็จะมีไฟวิ่งแปรอักษรขึ้นมานะครับ CSA วช นะครับอวจังหวัดชุมพรนะครับ ขอเสียงปรบมือนะครับให้กับกิจกรรมโดรนแปรอักษรในพิธีเปิดนี้ด้วยนะครับ เป็นภาพที่สวยงามนะครับ เดี๋ยว
นอนล็อกแนะนำให้นอนหงายดูได้นะครับ ด้วยพระเมตตาบารมีชุมพรนิวส์ซิงเกิลเปลี่ยนครับ อีกสักนิดหนึ่งฮะท่านเจ้าของรถนองูฉอชิง 4340 เชียงใหม่นะครับท่านเจ้าของรถนช4340เชียงใหม่ รบกวนท่านช่วยขยับรถของท่านด้วยนะครับนี่ครับเป็นภาพของเรือใบนะครับ
We are slowly fishing.
แต่เมื่อสักครู่ไม่ใช่เรือใบนะครับเป็นเรือร่วมลายคลื่นที่ดูระยงระยางระยองระแยงนะครับ
Ladies and gentlemen, this is a jellyfish.
หรือเต่าข้าวเปลือกครับ นี่ครับขอเสียงปรบมือดังๆให้ความสำเร็จกับพวกคุณโดทุกท่านนะครับ
โอ้ต้องถ่ายไกลๆไว้หญิงก็
การใช้ประโยชน์จากโดรนเนี่ยก็จะอยู่ใน ส่วนของตัวโครงสร้างของตัวโดรนเองนะคะแล้วก็ยังมีในส่วนของการออกแบบในเชิงของระบบซอฟต์แวร์หรือ AI เพื่อให้เกิดการใช้ประโยชน์ตามการตอบโจทย์ของการใช้ประโยชน์ตามความต้องการแล้วก็ตามพัฒนาการที่อยากจะได้มีการ เรียนรู้ดังนั้นในส่วนของโดรนแปรอักษรนะคะถือว่าเป็นทั้งในจุดของเริ่มต้นจุดของการเชื่อมต่อแล้วก็จุดของการที่จะได้มีการส่งต่อของความรู้ความสามารถความเข้าใจการตอบรับของระดับเยาวชนกับผู้บริหารในส่วนของจังหวัดส่วนของท้องถิ่นซึ่งในวันนี้จังหวัดชุมพรถือว่าเป็นแกนในการตอบรับในการ นำเรื่องโดรนแปรอักษรไปเชื่อมโยงกับในส่วนของความต้องการของภาคพื้นที่นะคะเยาวชนกับโดรนแปรอักษรภาคการท่องเที่ยวกับโดรนในส่วนของภาคจังหวัดนะคะกับเรื่องการใช้ประโยชน์จากโดรนซึ่งตอนนี้ทางวช.เองก็มีความตั้งใจอยากจะเห็นภาพของการใช้ประโยชน์ในเรื่องของโดรนเนี่ยที่หลากหลายแล้วก็มีมิติที่กว้างขวางขึ้นชุมพรเป็นจังหวัดแรกของในภูมิภาคภาคใต้ที่ได้มีการตอบรับในการนำเรื่องโดรนมาฝึกอบรมให้กับเยาวชนนะคะแล้วก็เป็นภาคแรกด้วยที่ได้มีการนำผู้ปฏิบัติงานที่นอกเหนือจากเยาวชนเนี่ยเข้ามาร่วมเรียนรู้ในการที่จะรับความรู้เรื่องปัญญาประดิษฐ์จากการเขียนการใช้ประโยชน์จากโดรนซึ่งทางวช.ก็คาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในส่วนของกิจกรรมครั้งนี้จะได้รับการต่อยอดได้รับการตอบรับจากภาคจังหวัดในภูมิภาค ทั้งภาคใต้และภาคอื่นๆนะคะต่อเนื่องจากเรื่องโดรนแปรอักษรและก็โดรนผู้ใช้ประโยชน์ด้วยค่ะ
ในส่วนนี้เองจะต่อยอดไปยังเยาวชนในพื้นที่แล้วก็ในภาคต่างๆยังไงบ้างคะ
คือในส่วนของทางวช.เองได้ให้การสนับสนุนในการที่จะ ให้ความรู้ฝึกอบรมในเรื่องของโดรนแปรอักษรให้กับระดับเยาวชนตั้งแต่ในส่วนของภาคกลางมาที่ภาคเหนือนะคะอย่างน้อย 8 ครั้งแล้วนะคะ ได้รับผู้อบรมเนี่ยร่วมพันคนนะคะมากกว่าพันคน ในภาคใต้เนี่ยได้รับข้อเสนอแนะได้รับการ ตอบรับในส่วนของข้อคิดเห็นที่น่าจะได้มีการต่อยอดและขยายผลในเรื่องของการใช้ประโยชน์จากโดรนในมิติเพิ่มเติมนอกเหนือจากเรื่องโดรนแปรอักษรสามารถที่จะใช้ประโยชน์จากความรู้เรื่องซอฟต์แวร์ ไปพัฒนาการในการใช้ประโยชน์สำหรับผู้ปฏิบัติหน้าที่นะคะ เมื่อสักครู่ได้กล่าวถึงอย่างเช่นผู้ปฏิบัติหน้าที่ที่อยู่ในลักษณะของการเฝ้าระวังทั้งในภาคพื้นดินภาคชายฝั่งหรือในเรื่องของการบรรเทาสาธารณภัยและที่สำคัญตอนนี้เรื่องของการท่องเที่ยวนะคะในส่วนของภาคอุตสาหกรรมก็ได้รับการตอบรับที่ดียิ่งนะคะในการเข้าไป เก็บจุดภาพที่ยากต่อการใช้ ภาพถ่ายปกติโดรนช่วยได้นะคะแล้วก็ยังมีในเรื่องของ กิจกรรมที่ทำให้เกิดเรื่องของการตื่นตาตื่นใจที่เนื่องจากโดรนอีกซึ่งคิดว่า ตัวเทคโนโลยีนี้ยังมีโอกาสที่ดีในการทำงานร่วมกันอีกหลายภาคส่วนซึ่งวช.ก็ยังอยากเห็นภาพการต่อยอดจากภาคผู้ประกอบการภาคจังหวัดแล้วก็ทั้งผู้เกี่ยวข้อง